สิทธิที่จะเสนอคดีของตนต่อศาลในทางแพ่งหรืออำนาจฟ้องก็น่าสนใจฟังนะว่ามีหลักการอะไรยังไงสวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งภาคหนึ่งบททั่วไปกล่าวถึงคู่ความ กรณีสิทธิที่จะเสนอคดี ต่อศาลในทางแพ่งหรืออำนาจฟ้องตามในแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราห้าสิบห้าโดยสังเขปครับ ขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตราห้าสิบห้าบัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าเมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้น เกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใดตามกฎหมายแพ่งหรือบุคคลใดจะต้องใช้สิทธิทางศาลบุคคลนั้นชอบที่จะ เสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่งที่มีเขตอำนาจได้ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายแพ่งและประมวลกฎหมายนี้ขอยกเป็นหลักที่สองวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานาครับผม ซึ่งขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับว่าการที่จะเสนอคดีต่อศาลตามหลักการตามมาตราห้าสิบห้านี้ครับมีอยู่สอง part หรือว่าสองกรณีครับผม part ที่หนึ่งนะครับเป็น part ในเรื่องของเมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่หน้าที่ของบุคคลในตามกฎหมายแพ่ง นะครับ part นี้เป็นคดีมีข้อพิพาทต้องเสนอคดีเป็นคำฟ้องต่อศาลตามหลักมาตราห้าสิบห้านี้ประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับผม ส่วน part ที่สองนะครับ เป็น part ที่ถ้อยคำมาตราห้าสิบห้านะครับตอนแรกที่บอกว่าหรือ บุคคลใดจะต้องใช้สิทธิทางศาลครับ part นี้เป็น part ไม่มีข้อพิพาท เป็น part ที่ต้องยื่นคำร้องขอต่อศาล เป็นคดีไม่มีข้อพิพาทตามหลักมาตราห้าสิบห้านี้ประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนี้นะครับผมทีนี้นะครับหลักการที่วิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานาครับศาลท่านวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็น part ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ฟ้องผู้ยื่นคำร้องหรือว่าผู้ถูกฟ้องนะครับจะต้องมีสภาพบุคคลไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลนะครับ ทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกา ที่ เจ็ สองสี่ชับสองสี่เก้าศูนย์และอื่นๆนะครับผม แต่บางเคสบางกรณีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ อย่างเช่นว่าเจ้าพนักงานสอบสวนของตำรวจนะครับ ท่านเป็นคู่สัญญากับผู้ที่ทำสัญญาประกันตัว หรือว่าการร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหานะครับผม ท่านก็สามารถจะฟ้องในนามตำแหน่งท่านได้ ท่านเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่นิติบุคคล แต่ท่านก็ใช้ตำแหน่งท่านเพื่อที่จะฟ้องร้องในทางแพ่งที่เกี่ยวกับสัญญาดังกล่าวได้นะครับ ทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ สองห้าเก้าชับสองห้าสามแปดและอื่นๆนะครับผม ทีนี้นะครับ part ที่หนึ่งที่บอกว่าต้องทำเป็นคำฟ้องเมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้น หรือว่ามีข้อพิพาทถึงจะใช้สิทธิทางศาลได้ครับ ถ้าไม่มีจะไม่สามารถจะใช้ได้นะครับ ไม่สามารถจะใช้สิทธิ์ตามมาตรา ห้าสิบห้า นี้ประกอบกับมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ดังกล่าวได้นะครับ ทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ สามศูนย์หกหนึ่งชับสองห้าสองสองและอื่นๆนะครับผม ส่วน part ที่สองเป็นเรื่องของคำร้องขอต้องมีกฎหมายรับรองให้ใช้สิทธิทางศาลได้ครับผม เช่นเรื่องของคำร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกครับ มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ให้สิทธิเอาไว้ถึงจะร้องได้นะครับผม ทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่ สี่ห้าสามศูนย์ ชับสองห้าสี่หนึ่งและอื่นๆ มีอะไรก็ปรึกษาทนายความหรือว่าผู้รู้กฎหมายนะครับ จะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ สวัสดีครับ